มีเหตุเกิดสะเทือนขวัญในหอเจ็ดของมหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคเหนือ ซึ่งเริ่มจากมีนักศึกษาคนหนึ่งไม่สบาย รูมเมทของเธอจึงอาสาไปซื้อข้าวมาให้ นิ้ง แกเป็นอะไรหรือเปล่า หลังจากเลิกเรียนแกก็นอนทั้งวันแล้วนะ ออกไปกินข้าวกันไหม ฉันรู้สึกเวียนหัวน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันออกไปซื้อข้าวซื้อยามาให้แกก็แล้วกันนะ แกจะไปยังไงหรอ แกขับรถไม่เป็นนี่ ร้านข้าวก็อยู่ไกลอยู่นะ อืม ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงฉัน แกนอนเถอะ ซึ่งเปิ้ลขับรถไม่เป็น จึงได้เดินออกไปซื้อข้าว ในระหว่างทางที่เดินกลับก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตัดฉากมาที่นิ้ง พอเธอตื่นมาอีกครั้ง เธอก็ได้ยินเสียง ป๊อก ป๊อก ในโถงทางเดิน จนกระทั่งเสียงนั้นมาหยุดที่หน้าห้องเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้น กลับเจอเพียงถุงใส่อาหารที่ห้อยอยู่ประตูลูกบิด ไม่มีวี่แววว่าใครจะเอามาให้ เธอจึงกินข้าว กินยา แล้วก็พักผ่อน พอในตอนเช้าถึงมีคนมาบอกว่า รูมเมทของเธอถูกฆ่าข่มขืนระหว่างทางกลับหอ แขนและขาทั้งสองข้างล้วนหักหมด ถ้าเพื่อนของเธอตายเมื่อคืน แล้วใครกันล่ะที่เอาข้าวและยามาห้อยไว้หน้าประตูเมื่อคืน บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นสุสาน ยายไม่อยากจะขายสักเท่าไหร่หรอก แต่ยายแก่แล้ว เงินหาหมอก็เหลือน้อยนิด ก็เลยต้องขายที่กิน แต่จะทำการใดก็ควรทำพิธี แล้วก็ขอเจ้าที่ให้ดีด้วยนะ จะยาย ตกลงราคาตามที่เสนอนะ นายหน้าขายที่ได้รับซื้อที่บริเวณนี้ ซึ่งเคยเป็นสุสานเก่า และก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนี้ และต่อมาก็ได้มีคนซื้อที่ดินไปสร้างหอ ดูจาก location แล้วก็น่าจะที่นี่แหละ นิ้งและเปิ้ลเป็นเด็กต่างจังหวัด ได้ย้ายเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดัง ซึ่งไม่เคยทราบประวัติมาก่อน วันนี้จึงพากันมาดูหอ ซึ่งหอนี้อยู่ใกล้มหาลัยที่ทั้งสองสอบติด หอเป็นไงบ้างจ๊ะ โอเคนะ ค่าห้องสามพันห้า มีมัดจำล่วงหน้าสามเดือนนะ โอเคค่ะ ราคานี้โคตรถูกเลย ห้องก็กว้าง สามพันห้า ราคานี้มีแอร์ด้วย แถมเฟอร์นิเจอร์ก็ครบอีก แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ อืม นั่นสิ ฉันจะอยู่หอนี้จนเรียนจบเลยแหละ ซึ่งในทุกๆปีจะมีคนตายในหอนี้ ซึ่งสาเหตุในการตายบางครั้งมันก็แปลกๆ ละเมอกระโดดลงมาจนขาหัก หรือว่าฆ่าตัวตาย โดยคนที่เสียชีวิตเหล่านั้นไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรือเครียดแต่อย่างใด หรือบางคนที่อยู่หอนี้ก็มีอาการหลอน และก็ได้พูดเสียงเดียวกันว่า เจ้าที่บริเวณนี้ไม่พอใจอย่างมาก ที่ได้ไปสร้างหอทับที่เขา ซึ่งทางที่ดีจะอยู่หอไหนก็ควรตรวจประวัติ อย่าไปทับที่ใครเข้าล่ะ หลังจากที่เปิ้ลเสียชีวิตผ่านมาเป็นเวลาสามเดือน นิ้งรูมเมทของเธอก็ค่อนข้างเสียใจ แต่แอนและเบสไม่อยากให้นิ้งเศร้าเลยพามาดื่มที่ร้านประจำ พี่เปลี่ยนเพลงได้ปะ ไม่ชอบเลยอ่ะลุงพล แกเศร้าไปเลยนะ เปิ้ลมันไปดีแล้ว อืม ฉันว่าเราควรกลับได้แล้วนะ จะเช้าแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ พอนิ้งมองนาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสามสิบสามนาที ซึ่งมีความเชื่อกันว่าถ้าเผลอไปมองเวลานี้เข้า ซึ่งเป็นเวลาที่โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเชื่อมกัน จะทำให้คืนนั้นวิญญาณเชื่อมมาหาเรา หรือถ้าใครจิตอ่อนวิญญาณอาจจะสิงสู่ได้ ตายแล้วฉันเผลอไปมองเวลานี้ ฉันกลัว พวกแกช่วยไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม โอ้โห แกนี่มันเพ้อเจ้อใหญ่แล้ว เออ ก็ได้ก็ได้ พอมาถึงหอ แอนและเบสก็ได้หลับไป พวกแกทำไมหลับง่ายจัง ไม่กินข้าวกันก่อนหรอ นิ้งรู้สึกหิวจนนอนไม่หลับ เลยหาอะไรทาน ในระหว่างนั้นทีวีก็ดันเปิดเอง และเธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า โดยที่เธอก็ไม่ทราบสาเหตุที่มาของกลิ่นนั้นเหมือนกัน ณ มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง แก ฉันว่าจะเอฟชุดร้านนี้อ่ะ แกเอาด้วยปะ โอ้โห เพื่อนรวยมาก เอฟทุกวัน ซื้อทุกวันขนาดนี้ แกไม่อยู่ห้อง แกให้ใครรับแทนอ่ะ ฉันฝากไว้กับลุงใต้ป้อมยามอ่ะ คนส่งของเขารู้เองแหละจ้ะ แต่บางทีอ่ะก็เซ็งๆนะ ยามแกอ่ะแก่ละ บางทีคนส่งมาส่งของ แกก็ไม่ยอมบอก คนที่หอเขาก็บ่นประจำ ก็เห็นเจ้าของหอเขาก็บ่นอยู่ว่าจะเปลี่ยนยามใหม่ แต่ก็ไม่รู้ตอนไหน ยามคนนี้อ่ะเขาอยู่นานละ แก่ละก็ควรพักๆบ้าง เออนะ แกอย่าบ่นเราไปเรียนวิชาอื่นกันดีกว่า ของที่ฉันสั่งไปทำไมไม่ถึงสักทีนะ หรือของมันถึงแล้วแต่ลุงไม่แจ้งเนี่ย ในช่วงสี่ทุ่ม แอนได้ลงไปถามกับลุงยาม ลุงคะ ของหนูมาถึงยัง อย่าไล่ผมออกเลยนะ อย่าไล่ผมออกกูที่อยู่ที่นี่ ลุงยามพูดเสียงเบามาก แอนเลยได้ไปหยิบของเอง ซึ่งภายในห้องมีกลิ่นคล้ายๆธูปพอเธอหยิบของเสร็จ เธอก็เดินออกมา ในวันต่อมาหลังจากเลิกเรียนดึก ซึ่งในระหว่างนั้น แอนเห็นยามคนใหม่ เธอจึงได้เดินเข้าไปถาม พี่คะเขารับยามสองคนเหรอคะ ดีเลยเวลาของมาส่งห้องศูนย์หนึ่งสี่ฝากรับให้ด้วยนะคะ ยามคนใหม่จึงได้บอกกับแอนว่า เขารับแค่คนเดียวครับ คนก่อนเขาเพิ่งเสียชีวิตไปได้สามวัน ซึ่งวันนี้เป็นวันเผา สาเหตุการตายของลุงยามคนนั้นก็คือ เจ้าของหอได้ไล่แกออก แกเสียใจมากจนคิดสั้น ได้กินน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายที่บ้าน ถ้าลุงแกตายไปสามวันที่แล้ว แล้วเมื่อวานแอนคุยกับใครล่ะ เออ ขอบคุณพวกแกมากนะที่มาขนของย้ายหอช่วยฉัน จะขอบคุณอะไรล่ะ หอใหม่แกใกล้ร้านประจำขนาดนี้ เวลากลับเราก็จะได้ไม่เจอด่าน แล้วดูเหมือนว่าหอนี้ก็น่าจะไม่มีผีด้วย พอพูดถึงผีฉันก็นึกกลัวลุงยามไม่หายเลยแหละ แล้วคืนนี้พวกแกนอนที่นี่ไหมล่ะ วันหลังดีกว่านะ ฉันไม่ได้เอาชุดมาด้วย อืม ฉันก็เหมือนกัน ฉันว่าจะกลับหอรีบไปดูซีรีส์ต่อ อืม งั้นตามใจพวกแกก็แล้วกัน หลังจากที่เพื่อนกลับหมด เบสก็นอนหลับ เธอหลับไปได้สักพัก ก็รู้สึกว่ามีเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน เบสคิดว่าเสียงข้างห้อง เธอเลยหลับต่อไปจนเช้า หลังจากที่เบสกลับมาจากเที่ยว ซึ่งเป็นเวลาเที่ยงคืน พอเธอเข้าห้อง เธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า อือหือ ฉันลืมทิ้งขยะแล้วเนี่ย เหม็นมาก ในคืนนี้พอเธอเข้านอน เธอก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอีก ในเวลาเที่ยงคืน เธอได้ยินแบบนี้ทุกวัน จนเธอทนไม่ไหว เบสได้นำเรื่องนี้ไปถามแม่บ้าน ป้าคะข้างๆห้องคือใครเหรอคะ เสียงเหมือนคนทะเลาะกันค่ะ เสียงดังมากเลย ซึ่งเธอก็ได้คำตอบว่า ข้างๆห้องเป็นเด็กนักศึกษาที่อยู่คนเดียว อ้าว ถ้านักศึกษาอยู่คนเดียว แล้วเสียงทะเลาะกันมันมาจากไหนล่ะ แล้วต่อมาเธอก็ได้ค่อยๆสืบ จนเธอรู้สาเหตุว่า ห้องที่เธออยู่ตอนนี้ แต่ก่อนมีคู่รักคู่หนึ่งที่อยู่ด้วยกัน ให้พี่ส่งตรงนี้แน่ใจนะ คนสวยอย่างหนูอยู่หอแบบนี้มันคงไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ไหมไปอยู่กับพี่ที่คอนโดดีกว่า มีสระว่ายน้ำด้วยนะ ใกล้ๆมหาลัย แฟนของผู้หญิงสังเกตว่าเห็นผู้ชายมาส่ง ซึ่งพอแฟนสาวขึ้นห้องทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกัน ผู้หญิงจึงถือโอกาสนี้แล้วก็ขอเลิกไปเริ่มต้นมีชีวิตที่ดีกว่า ซึ่งในระหว่างนั้นทั้งคู่ทะเลาะกันเสียงดังมาก แต่มันกลายเป็นเรื่องที่ข้างๆห้องหรือคนในหอชินไปแล้ว พอทั้งคู่ทะเลาะกันแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติจนไม่มีใครสนใจ ผู้หญิงได้เก็บของและก็ได้ขอไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ ซึ่งแฟนหนุ่มทนไม่ได้ จึงนำมีดมาแทงผู้หญิงซ้ำๆจนตาย แฟนหนุ่มเสียใจหนักมาก แต่ก็ไม่อยากให้แฟนไปไหน พอศพเริ่มมีกลิ่น เขาจึงได้หั่นแฟนเป็นท่อนแล้วก็ยัดไว้ในตู้เย็น พอหลายวันต่อมา เขาเริ่มเสียสติ และก็เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น เลยปลิดชีพตัวเองโดยการฆ่าตัวตายตามแฟนสาวไป พอนานๆเข้าแม่บ้านเริ่มได้มีกลิ่นเหม็นเน่าภายในห้อง จึงได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าของหอ แล้วก็พาศพออกไปเงียบๆ โดยปิดข่าวไว้